ถ้าผมเกิดเชิญเนี่ยมันจะเปิดหน้ากล้องเนาะ นะครับตอนนี้ทุกคนเข้ามาเห็นไลฟ์แล้วช่วยเขียนคอมเมนต์หน่อยกดหัวใจได้นะครับกดหัวใจตรงไหนครับท่านเอามือไปเคาะที่ เอามือไปเคาะตรงจอนะฮะเอามือไปเคาะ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 จะเป็นรูปหัวใจขึ้นเห็นไหมฮะเป็นรูปหัวใจขึ้นเห็นไหมฮะ นะกดเยอะๆหน่อยครับกดเยอะๆหน่อยกดหัวใจให้หน่อยกดเยอะๆเลยกดเยอะๆเลยนะครับตอนนี้นะกดหัวใจรัวๆรัวๆรัวๆ <laughs> นะ ก็ถ้านะ ลูกศิษย์อาจารย์เดวิดนะครับตอนนี้เรียกลูกศิษย์อาจารย์เดวิดแล้วทุกคนนะกดหัวใจรัวๆมาเลยนะครับตอนนี้นะถ้านะก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ส่งหัวใจกดหัวใจมานะครับกดหัวใจเข้ามานะครับกดหัวใจเข้ามาทีนี้ในเรื่องของส่งดอกไม้ส่งอะไรเนี่ยนะครับก็ในระบบเงื่อนไขของ TikTok ก็มีอยู่นะครับเนาะตรงนี้เราก็ไปเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเรามีเหรียญมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวก็ TikTok ก็จะเปิดค่ามองเห็นให้กับเรานะครับ